คือฉันไม่ได้อยากรู้เลยนะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง แต่ไม่ว่ากูจะไปที่ไหนก็เห็นแต่ไอ้เรื่องนี้ขึ้น
แต่
feed ถ้าปฏิเสธไม่ได้แม่งก็เข้าร่วมไปเลยให้มันจบๆ
ผิด
กับปฏิบัติการรักวุ่นหัวใจตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เอาจริงแม้กูไม่รู้ว่าไอ้สามคนเนี้ยมันเป็นคนไทยปะวะ
คะ
ลืมคนเก่าไม่ได้ไม่ move on เอะอะเอะอะก็จะกลับไปหาคนเก่าเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะ
เฮ้ย
หลังจากจูบกันในตอนที่แล้วแน่นอนว่าโดฮวากับซูแอร์เนี่ยก็โดนปาปารัสซี่แอบถ่ายแถมซูแอร์ยังนึกถึงหน้าอึนฮยอกตอนจูบกับโดฮวาด้วย
แถม
กูจะบ้า แล้วมันก็มีซีนที่หนุ่มๆสองคนเนี้ยมาเจอกันแล้วก็ตึงใส่กันสุดๆเหมือนพวกมึงเกลียดกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนทั้งๆที่เหตุผลนะคือมาจากผู้หญิงแค่คนเดียว
เหมือน
และที่สำคัญคือซูแอร์เนี่ยทำท่าทางอึดอัดกับโดฮวาแบบสุดๆ
เดียว
จะปฏิเสธก็ไม่พูดออกมาแบบชัดเจนมึงคือกูอึ้งตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วอะอึ้งแรกคือโดฮวาจูบกับซูแอร์ทั้งๆที่ปกติฮีเป็นคนที่ให้เกียรตินางเอกมาโดยตลอด
มึง
อึ้งสองคือซูแอร์ไม่แม้แต่จะปฏิเสธหรือว่าผลักจูบออก อึ้งสามคือซูแอร์นึกถึงหน้าอึนฮยอกตอนจูบกับโดฮวา กูถามจริงนะมึง
มันได้หรอ
ความสัมพันธ์คือโคตรจะแย่โคตรจะ toxic ไม่ว่านางเอกจะคู่กับใครก็คือไม่เลิศอะไม่ฟินเลยทำไมนักเขียนถึงสามารถทำลายตัวละครได้เละเทะขนาดนี้วะกูงงตอนเนี้ยฉันอยากรู้ว่าความผิดพลาดทั้งหมดอะเริ่มต้นที่ตอนไหนวะเพราะตอนเด็กอะก็ยังดีอยู่เลย
ทำ คือตอน มัน เพราะ
แต่พอเปลี่ยนเป็นภาคโตปุ๊บกลับเละเทะซะงั้นหรือว่าข้อผิดพลาดเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่นักเขียนเลือกที่จะ
หรือว่า
time skip ข้ามมาตอนโตเลยหรือเปล่าวะ เพราะช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ตัวละครได้เติบโตขึ้นน่ะมันมีหลากหลายประเด็นให้เล่นเยอะมากนะ แต่นักเขียนกลับเลือกที่จะข้ามมาตอนโตเลยไง กูงง